เราจะพาเพื่อนๆ มาดูวิวข้างทางช่องเขาตะกิ่วค่ะเพื่อนๆ อันนั้นคือเขาตะกิ่วนะคะเพื่อนๆ จ๋า อยู่ตรงหน้าเรานี่เอง เราวิ่งมาทางอำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วนะคะเพื่อนๆ นี่คือทางที่เราจะเข้าไปในเขตเขาช่องตะกิ่วแล้วนะ นี่ค่ะ เส้นทางขรุขระก็จะประมาณนี้นิดนึงนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ใครที่ยังไปติดแหง็กอยู่ช่องตะโกอยากเปลี่ยนมาเส้นนี้ ตามมานะคะเพื่อนๆ อันนี้คือช่องเขาตะกิ่ว อำเภอตาพระยาค่ะเพื่อนๆ มันไม่ได้เงียบนะคะ ไม่ได้เปล่าได้เปลี่ยว มีเจ้าหน้าที่คอยบอกเส้นทางให้คำแนะนำตลอดเส้นทางค่ะเพื่อนๆ มีป้ายจราจรบอก ทางขึ้นเขาไม่ขรุขระแล้วนะคะเพื่อนๆ ถนนดีมาก เพื่อนๆ ที่เคยไปติดอยู่ช่องตะโกก็เปลี่ยนมาใช้เส้นทางนี้ก็ได้นะคะ ปลอดภัยค่ะ มีป้ายบอกเส้นทางตลอดนะคะ ไม่ต้องกลัวหลง เป็นทางเข้าป่าที่สวยมากเพื่อนๆ จ๋า อันนี้คือเขตบุรีรัมย์นะคะเพื่อนๆ ช่องเขาตะกิ่วคือเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างอำเภอตาพระยาแล้วก็บ้านกรวดบุรีรัมย์ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะสัญญาณ GPS สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะไม่มีนะคะ บอกไว้ก่อนเงียบมาก แต่ก็ปลอดภัยค่ะเพื่อนๆ มีเพื่อนร่วมทางตลอดค่ะ ถึงจะน้อยแต่ก็ไม่เงียบไม่เหงามากนะคะเพื่อนๆ ใครอยากลองเปลี่ยนมาใช้เส้นทางนี้ เรารีวิวให้ดูแล้วนะ ทางสวยงามเพื่อนๆ จ๋า ปลอดภัย เราใช้แต่เส้นนี้ค่ะ ไม่เคยไปติดอยู่ช่องตะโกโคกอีโดยอีกแล้ว อันนี้คือมาถึงเขตอำเภอบ้านกรวดแล้วนะ เข้าอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์แล้วค่ะเพื่อนๆ เข้าเขตสุรินทร์แล้วมันก็ใกล้ถึงบ้านเราแล้วเด้อ